และที่จังหวัดยะลาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดยะลาและอัญเชิญหลักเมืองจำลองประดิษฐานก่อนเริ่มพิธีสมโภชศาลหลักเมืองประจำปี 2567 ค่ะ นายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาเดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดยะลาประกอบด้วยพระพุทธไสยาสน์ณวัดคูหาภิมุขพระสังกัจจายณวัดเมืองยะลาพระอารามหลวงถวายราชสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ สวนสาธารณะสนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลาพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 พร้อมจุดธูปเทียนดอกไม้กราบไหว้พระนำพวงมาลัยสักการะหลักเมืองจำลองณห้องปฏิบัติงานศาลากลางจังหวัดยะลาและอัญเชิญหลักเมืองจำลองไปประดิษฐานณศาลหลักเมืองยะลาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะมีงานพิธีสมโภชใหญ่ศาลหลักเมืองจังหวัดยะลาประจำปี 2567 ครั้งที่ 62 ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับการจัดงานสมโภชศาลหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาในปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายน 2567 รวมระยะเวลานะคะ 11 วัน 11 คืน ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงร่วมงานพร้อมความสนุกสนานกับศิลปินทุกค่ำคืนที่งานกาชาดจังหวัดยะลาค่ะ